สวัสดีค่ะทุกท่าน
ท่ามกลางสถานการณ์ที่โควิด
ก็วันนี้นะคะก็
-19 ยังคงอยู่กับเรา
จะพามาชมเส้นทาง
เราจะผ่านวิกฤตนี้ เริ่มต้นด้วยการรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม
นครชุม ไปถึง
สวมหน้ากากอนามัยมิดชิด
นครชุมบ้านโป่งไปถึงโพธาราม
รักษาระยะ 1-2 เมตรหมั่นล้างมือบ่อยๆและงดไปในสถานที่เสี่ยงหรือชุมชน
ไปถึงโพธารามนะคะเส้นทางโพธาราม อำเภอโพธารามนะคะ
เฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ถูกสุขอนามัย
ก็เป็นเส้นทางที่
ไม่ประมาท
อยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง
การอย่าตก ลดเสี่ยง
นะคะ
พักการแพร่เชื้อ
มาต่อกันนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางริมแม่น้ำแม่กลอง เป็นเส้นทางกลับบ้านอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่ จะพาลัดเลาะมาดูก็คือสอง ข้างทางนี้ก็ จะสวยมาก ไม่รู้ ใครจะชอบหรือเปล่า แต่ว่า โดยส่วนตัวนี้ชอบวิวแบบนี้ชอบอะไรบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติมากๆ เนี่ยสุดเขตตำบลนครชุมแล้วนะคะ นครชุมบ้านโป่ง ก็จะเข้าสู่ เขต อำเภอตำบลบ้านม่วง อำเภอโพธารามนะคะ เข้าสู่เขตอำเภอโพธารามแล้ว ถนนก็จะความกว้างก็น่าจะสักประมาณ 3-4 เมตรอะ 3-4 เมตรได้ ถ้ารถมาก็คือต้องหาทาง หลบกันเอาเองนะคะ รถใหญ่2คัน เนี่ยค่ะ ชาวบ้านเขาก็จะอยู่กันแบบเนี้ยนะคะ เราจะข้ามแม่น้ำแม่กลองกันนะคะ ข้ามไป ขึ้นสะพานเนี่ยค่ะ ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง จากฝั่งนครชุมก็ไปถึงฝั่งบ้านม่วง นะคะ สะพานสร้อยฟ้า บ้านหม้อสร้อยฟ้า สะพานเส้นนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ ตำบลบ้านม่วงค่ะ ก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นเขตของ อำเภอโพธารามละนะบ้านโป่งโพธารามติดกันนิดเดียวนะคะ ข้ามกันแค่แม่น้ำ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย เนี่ยมีป้ายอยู่ด้านหน้าบอกว่าถ้าไปขวาคือไปบ้านโป่งไปซ้ายไปโพธาราม ป้ายเขาบอกนะคะว่าข้างหน้าเป็นวัดขนอน ถ้าใครได้ติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่าคลิป ที่ผ่านๆมาเนี่ย เคยพาไปดู เกี่ยวกับแล้วก็ความสวยงามของวัดขนอนกัน แล้วก็ ประเพณีวัฒนธรรมสิ่งปลูกสร้างอะไรเก่าๆของวัดขนอนนะคะ แล้วก็จะมีหนังใหญ่วัดขนอนที่พาไปดูแล้วค่ะ ถ้าใครชอบท่องเที่ยวแบบ แนวนี้นะคะ อำเภอทั้งอำเภอบ้านโป่งทั้งอำเภอโพธารามเนี่ยค่ะ เขาจะมี ที่ท่องเที่ยวที่แบบ น่าชมน่ามองน่าท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอะไรเงี้ยเชิงเกษตรก็มีนะคะ เดี๋ยวระยะทางไม่ถึงกิโลก็จะถึง วัดขนอนแล้วนะคะ เนี่ย การเป็นอยู่ สภาพแวดล้อมก็จะออกแนวธรรมชาติออกแนว บ้านๆนี่เข้าสู่เขตของวัดขนอนแล้วนะคะก็จะมีต้นไม้ใหญ่ สังเกตได้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หน้าวัดเลยนะคะ หน้าวัด นะฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ ปกติมันก็จะมีลิงด้วยลิงเกาะกำแพง เนี่ยค่ะลิงน้องลิงนะคะ เนี่ย ก็จะสุดเขตของ สร้อยฟ้านะคะสร้อยฟ้าวัดขนอนเมื่อกี้เห็นประตู ทางออก ของวัดขนอนเขา ไม่ใช่ เขตวัด นะคะ ก็จะไปต่อ ก็จากวัดขนอน เข้าสู่อำเภอโพธารามก็ไม่ไกลนะคะไม่ไกล น่าจะสักประมาณกิโลกว่าๆนี่แหละมั้งคะ พอไปถึงแยกสามแยกเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ขึ้นสะพานอีกทีหนึ่ง ขึ้นสะพานแล้วนะคะอันนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเข้าสู่อำเภอโพธาราม เมื่อสักครู่นี้ที่บอกก็คือเรามาจากบ้านโป่ง แล้วจะเข้าสู่อำเภอโพธารามแล้วนะคะ อันนี้คือข้ามแม่น้ำอีกรอบหนึ่งแม่น้ำแม่กลอง คือตอนนี้ ถนนเส้นสะพานเนี่ย ที่มาจากสร้อยฟ้าเนี่ยจะเข้าโพธารามอยู่เป็นเขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะก็ อาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกนิดนึงมาถึงแล้วนะคะ อันนี้มาถึงแล้วใน อำเภอโพธารามอ่ะถ้าข้าม ทางรถไฟมาก็จะเห็นช้างเนี่ยแล้วก็จะเห็นห้างทอง MC เนี่ยค่ะบริษัท MC ตรงนี้ก็คือเข้ามาในตัวอำเภอโพธารามนะคะ จะถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะสวัสดีค่ะ